สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะ จุดเข้าซื้อหรือ Buy point นะครับ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยจะ นักลงทุนเนี่ยจะมีปัญหานะครับว่า เอ๊ะ จริงๆแล้ว เราเข้าซื้อจุดนี้เนี่ยมันถูกต้องไหม มันเหมาะสมไหม หรือว่า เราใช้อะไรในการเข้าซื้อพวกเซียนเทพต่างๆ ใช้อะไรในการเข้าซื้อนะครับ เออ นะ ก็วันนี้ผมจะมา แชร์นะครับ วิธีการเข้าซื้อแบบง่ายๆ คุณเห็นวิเดียวซื้อได้เลย โอเคไหม เออ วิเดียวเหมือนกันนะ ไม่ <laughs> ต้องดูเยอะนะครับ คือว่า ได้ความรู้นี้ไปเนี่ย คุณสามารถ ไป trace back ย้อนหลังได้เลย เฮ้ย เออว่ะ ทำไมเราไปซื้อตรงนี้วะ อะไรเงี้ย ทำไมเราไม่ซื้อตรงนี้ อะไรเงี้ยนะครับ สามารถได้เลยนะ อ่ะ โอเค ก่อนอื่นก็นะครับ สำหรับคนที่ชอบนะครับ ถูกใจวิธีการ วิแคะหุ้นของผมเนี่ย สามารถเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ที่นี่เลยใน playlist นะครับ เข้าไปใน playlist เนี่ย มือใหม่เทรดยังไงให้ได้ตังค์นะครับ ผมก็จะมี มีบอกไว้หมดแหละว่าทำยังไงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ step นะ โอเค แล้วก็ <coughs> นี่นะครับ วิธีการเข้าซื้อ อันนี้ผม หาข้อมูลมาจาก Google <laughs> ขอบคุณด้วยนะครับ เพจที่เอามาลงนะ ขอบคุณด้วยนะครับ นี่ก็คือถ้าคุณจะเข้าซื้อเนี่ย ถ้าทั่วไปนะ คุณต้องไปจำ pattern แบบนี้เนี่ย ไอ้ฝั่งขวามือเนี่ย ที่เป็น pattern อะไรวะเนี่ย เนี่ย bullet ten pattern เนี่ย เห็นปะ ตรงนี้นะครับ เนี่ย คุณต้องไปจำมาเลยอ่ะ โอ้โห ลงมาสามแล้วขึ้นเขียว อ้าว เขียวเขียวมาแดงแล้วเอามาขึ้นได้ไงวะ อะไรเงี้ย นะ คุณต้องไปจำพวกเนี้ย นะครับ ซึ่ง ซึ่ง เอ่อ ก็ถ้าจำได้ก็ดีนะครับ มันก็ ก็ดีแหละ แต่คราวนี้เนี่ย มันจะใช้เวลาเกิน หนึ่ง วินาทีไงในการเข้าซื้อถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแชร์วิธีการแบบ เฮ้ย ดูปุ๊บ อ่ะ ซื้อได้เลย อะไรเงี้ย นะ เดี๋ยวผมจะมาแชร์นะครับ วิธีการก็ easy มากนะครับ เราก็ใช้ไฮเกนาชินี่แหละ ถูกปะ เออ หลักการนะครับ คือว่า นี่ เดี๋ยวผม อ้าว ผมเปิดรอแล้วมันจะชอบเป็นแบบนี้นะครับ ขอโทษที อ่ะ โอเค พอเปิดรอแล้วมันจะ มันจะ เอ่อ เราไม่ได้ใช้งานนะครับ เขาจะ งงนะครับ อ่ะ <coughs> โอเค หลักการนะครับในการเข้าซื้อใช่ไหม ก็เนี่ย ถ้าเรา เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นสีเขียว ถ้าเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวเนี่ย เป็นจุดกลับตัวใช่ไหม จุดเข้าซื้อก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือว่าเนี่ย ถ้ามันเป็นเขียวแท่งแรกเราก็รอถูกปะ เขียวแท่งที่สองแล้วก็เข้าซื้อ เนี่ย แค่นี้ครับ <laughs> ง่ายไหมเนี่ย เออ เขียวแท่งที่สองทำไฮเหนือกว่าเขียวแท่งแรกก็เข้าซื้อเลยนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง เดี๋ยวเรามาดูหุ้นกัน เอาพวกที่เป็น นี่เลยไหม มด ไอ้ top gain เนาะ ที เอฟ ไอ อ่ะ เราก็มาดู ก็พิมพ์ง่ายๆ ที เอฟ ไอ อ่ะ ที เอฟ ไอ ซื้อได้ไหม ซื้อไม่ได้ครับ มันเป็นไซด์เวย์ ผ่านไป ไทยคม อ่ะ ตัวนี้ก็ยังซื้อไม่ได้ เพราะว่าอะไร เขียวแท่งแรกมันมีไฮอยู่ตรงนี้ถูกไหม เดี๋ยวผม snap ก่อน เนี่ย มันมีไฮอยู่ที่ สี่จุดศูนย์สี่ แท่งนี้มันยังซื้อไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันยังไม่ได้ทำไฮสูงกว่าแท่งก่อนหน้าไง เห็นไหมครับ แต่ว่าอันเนี้ยในเคสนี้เหมือนกันนะ เนี่ยเห็นไหม เหมือนแท่งเนี้ย อันนี้ยังซื้อไม่ได้ถูกไหม แท่งที่สองยังซื้อไม่ได้เนี่ย แท่งที่สามซื้อได้ แล้วเราก็รัน รันยาวมา ถูกครับ มันก็เขียวเขียวไปเรื่อย คุณก็จะได้มาขายตอนนี้นะครับ ซื้อตอนสองบาทสามสิบหก ได้ขายตอนสามบาท ห้าสิบอะ ห้าสิบห้า อะไรเงี้ยนะครับ โอเค เราไปหาตัวที่มัน เจ ที เอส ที่มันเข้าตัวอย่างนะครับ อ้าว เจ ที เอส ก็ยังซื้อไม่ได้ พี อาร์ ไอ อ่า ตัวนี้ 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 ตัวนี้น่าสนใจถูกไหมครับ ก็ตัวนี้มันเป็นเขียวแท่งแรกถูกไหมครับ เราก็ มารอว่า ถ้าแท่งถัดไปเนี่ยมันทำไฮ เหนือ สามสิบเก้า สตางค์แล้วก็สามารถซื้อได้ถูกปะ นะครับ แค่นี้เอง เดี๋ยวผมหาตัวที่มันเป็นสัญญาณการเข้าซื้อ โอ เอช ที แอล อันนี้ซื้อไม่ได้ ที ซี เอ็ม ซี อ่ะ อันนี้ก็ยังเข้าซื้อไม่ได้นะครับ ถ้าคนที่ยังไม่มีของนะ แต่ว่าคนที่มีของก็สามารถถือต่อไปเห็นไหม มันยังไม่ถึง เอ่อ หนึ่งบาทสามสิบสี่ เราก็ยังซื้อไม่ได้นะครับ เค เค ซี อ่ะ นี่ไง ตัวนี้เห็นไหม เนี่ยครับ ถ้ามันเข้าซื้อได้เห็นไหม เราจะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นป่ะครับ เค เค ซี เนี่ย อ่ะ เห็นไหมครับ แท่ง แท่งนี้ถูกไหม เราก็ <coughs> simulate ปึ๊บ เนี่ย เรามาเจอ เราไม่ทันถูกไหม เราเห็นปึ้ง เฮ้ย ฉันจะเข้าซื้อที่ตรงนี้แหละ ในวันถัดไป ถ้ามันราคาสูงกว่า เห็นไหมครับ ถ้าราคาสูงกว่าเราก็เข้าซื้อได้ เนี่ยคือหลักการง่ายๆนะครับ ในการเข้าซื้อ เห็นวิเดียวซื้อเลยนะครับ ซื้อได้เลย ตัดสินใจซื้อขายได้เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ วิธีการเข้าซื้อนะ สำหรับคนที่อยากเรียนรู้ฟรีนะครับ ก็เข้าไปที่มือใหม่เทรดยังไงได้ได้ให้ได้ตังค์นะครับ ใน playlist ของผมนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากเรียนรู้ขั้น Advanced วิธีการเทรดแบบ Money Better ทำยังไง ก็แอดไลน์กันเข้ามานะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แจ็ค Money Better สวัสดีครับ